ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะจ๊ะทุกคนนะเออพกบอกว่าเฮียหมีที่รักช่องนี้ช่องใหม่ของเฮียหมีใครที่ยังไม่กด subscribe ขอกดละหนึ่งครั้งเออเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโชะมาในกลุ่มเป็นไง เป็นหมื่นหมื่นคนก็ไปแล้วเพื่อนในกลุ่มเป็นบังซิสสายเขียวแจ้งเกมเข้ามามีเกม Lucky Neko ด้วยในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นในชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะจะแตกดีทุกคนนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ เอฟ ซี ขอมาบอกว่าเฮียหมีจัดเกม Lucky Neko ให้หน่อยในช่วงเวลา Lucky Time ใช่ไหมทุกคนนะถ้าจะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วกันนะเออ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะไปกันเลยฮะเฮียหมีอยากเล่นแล้วทุกคนนะ go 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 มา ฮันรมหมดโตฮันรมหมดโตฮันลมหมดโตเพื่อนไอ้เหี้ยเงินค้างเงินค้างอยู่หรอเงินค้างอยู่หรอมามาลุยกันต่อเพื่อน ในช่วงเวลา Lucky Time ใช่ไหม มันบอกว่าเกมนี้กำลังโบ๊ะบะเลยใช่ไหมเราก็มาชาร์จกันหน่อยเพื่อนมา โอ้โหได้อยู่นะคำนวณข้างนอกถือว่าดีอยู่เหมือนกันเลยนะเออ คำนวณข้างนอกใช้ได้อยู่เลยนะ ไอ้เหี้ยพอบอกว่าดีมันก็ไม่แตกให้เราอ่ะ อย่าลืม เอฟ ซี มีเข้ากลุ่มปักหมุดได้คอมเมนต์นะครับนะ ไปกดซื้อแม่งเลยเพื่อนโบ๊ะไอ้เหี้ยกูซื้อผิดกูซื้อ bet สามสิบเลยโอ้โหกูพาทุนมาสามพันกว่าบาทไอ้สัตว์ เกือบหมด ซื้อมาเกือบหมดทุกคนดูดิ ไปฮะ ของานโบ๊ะบ้าหน่อยนะของานโบ๊ะบ้าหน่อยนะเพื่อน ไปคูณแปดแล้วนะ เกมนี้ตัวคูณค่อนข้างดีทุกคนนะตัวคูณแทบไม่ต้องคำนวณแต่ถ้ามีตัวแมวมันก็จะมีตัวคูณให้เราทุกคนนะแต่ว่า โอ้โหรายคำนวณค่อนข้างน้อยทุกคนดูดิผมซื้อมาโบ๊ะสองตัวโบ๊ะโชะโอ้โหคูณสิบสี่แล้วนะ ตัวคำนวณยังแทบไม่มีทุกคนนะไม่มีเลยดีกว่าทุกคนนะกูยังได้ศูนย์บาทเพื่อน โอ้โหนี่เพิ่งมาไอ้หน้าหมี ใช่ไหมบอกเลยว่าไอ้หน้าหนังหมีทุกคนนะดูดิ ดูมันดิ โอ้โหได้อยู่ดอกนี่โบ๊ะโชะเท่าไหร่สี่พันแปดไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่มา นึกว่าจะไม่มามันดอกเดียวทุกคนซูชิโอ้โหสาลายห่อขี้ทุกคนนะโอ้โหดูดิ ไอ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 โชะดอกเดียวห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบไปก่อนแล้วการไปเริ่มนะ โอ้โห Lucky Time ยังไงก็เอาเรื่องดูดิอ่า โอ้โหไปต่อเพื่อนไปต่อกูมีทุนแล้วกูมีทุนแล้วโชะมาเท่าไหร่ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ไปก่อนแล้วการเพื่อเริ่มนะมา อย่าลืม เอฟ ซี มีเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะ ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนกูไปต่อแล้วกันมา ยี่กูซื้อไปสามสิบต่อเลยต่อเนื่องกันเลย โอ้โห scatter กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห scatter ห้าตัวเพื่อน สิบสองหมุนเพื่อนเลิฟสิบสองหมุน โบบะหน่อยโบบะหน่อย มาคูณหกนะ ขอแมวก่อน เวลามันหมุนสักสี่ห้ารอบแรกทุกคนนะเราต้องขอแมวเยอะๆทุกคนนะเพราะจะได้เพิ่มตัวคูณหลังจากนั้นขอลายคำนวณ ขอลายคำนวณตัวนี้โอ้โหได้มาสิบหกโอเคไปกูขอคำนวณอย่างเดียวหลังจากนี้นะเพื่อนขอหน่อยเพื่อนวายเชื่อมแบบนี้ชกสี่ร้อยแปดสิบต่อเนื่องมาซูชิสาลายโบะชกเท่าไหร่หกร้อยสิบแปด อ้ายหน้าหงายหน้าหงายหน้าหงายหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปก่อนแล้วการเพื่อนเริ่มนะเออ โอ้โหอย่างสุด บอกได้เลยว่าโบชะโบชะโบเชะทุกคนนะมาแมวต่อคูณยี่สิบแล้วนะโบบะหน่อย โบบะหน่อยอย่างเงียบอย่างเงียบขอคิวช่องหนึ่งเพื่อนลูกเจมาได้อยู่ขอหน้าข้าวปลาแซลมอนเพื่อนชกดอกนี่คูณยี่สิบโบ๊ะไปสี่ร้อยเก้าสิบห้าไปก่อนแล้วการเพื่อนมา อ้ายเหี้ยกูเจ็บคอ เจ็ดร้อยสามสิบห้าไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเลิฟนะอ้ายชา โอ้โหสุดอย่าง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 สุดเพื่อน โอ้โหคูณยี่สิบสองบวกมาเท่าไหร่สิบห้าคูณยี่สิบสองโอ้โหหนึ่งพันแปดสิบ ชกโอ้โหเหี้ยใบพัดไม่มาใบพัดไม่มาขอสามดอกสุดท้ายขอหน้าหงายหน่อยดิ สามดอกสุดท้ายขอหน้าหงายหน่อยดิเพื่อน โอ้โหมาคูณยี่สิบหกแล้วนะคูณยี่สิบหกเลยนะสองดอกสุดท้ายอายเพื่อนดอกสุดท้าย กูขอเถอะกูขอเถอะกูขอเถอะเพื่อนได้อยู่ขอลูก เจช็อกมาเจไหมอายไอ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 เพื่อน เท่าไร สามพันสี่ร้อยแปดสิบสามไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะเข้ากลุ่มแบบนี้อย่าลืมเหมือนที่ผมบอกไปปักหมุดได้คอมเมนต์นะกูไปต่อเพื่อนจัด bet ห้าสิบดีกว่าไหมจัด bet ห้าสิบกันต่อมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคนกูซื้อแม่งเลยเพื่อนไอ้เหี้ยแต่งนอกสามร้อย ไปฮะทำทรงละเอียดแต่เมียเรียกไอสัตว์แอมนี้ก็ไม่เอาใช่ไหมทุกคนนะมาต่อเนื่องกันมา บอกไว้เลยว่ามันรู้เรื่องกระเบื้องแตกรอบนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกรอบนี้มา ไอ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 โอ้โหมาขอข้ามหน้าสาลายหน่อย คูณแปดอยู่อีกคูณแปดอยู่อีกเพื่อนคูณแปดคูณแปดอยู่อีกเพื่อน ไอ้เหี้ยกูน่าจะเจ๊งกระบองบองไปแน่นอนดอกนี้มา คูณสิบแล้วนะคูณสิบแล้วนะอย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งนะ บอกได้เลยว่าคูณสิบก็แตกหน้าไงเพื่อน ได้อยู่วายเชื่อมแบบนี้ของงามๆพระรามแปดโบะมา หน้าสาลายช่องสามเพื่อน ไอ้เหี้ยลูกเอ ลูกเจโบะมาขอสิบช่องหนึ่ง อ่ายังตามทุนกันอยู่เลย ขอลูกเจเพื่อนลูกเจลงมาลูกเจลงมาลงมาลงมาโบะไม่ไม่โบะ อ่าชาคูณสิบสองคูณสิบสองเพื่อน ได้อยู่ดอกนี้โอ้โหเยี่ยมึงมาแต่ตัวคูณ มาแต่ตัวคูณมาทำเสียหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบไปก่อนแล้วกันเพื่อเริ่มหน้ากูไปต่อกูไม่ยอมเพื่อน เฮียกูจัด bet ร้อยดีกว่าไหม bet ร้อยเท่าไหร่วะ bet ร้อยไม่พอว่ะเพื่อน bet ร้อยพอกูบัตรเจ็ดบัตรเจ็ดว่ะกูจัด bet เจ็ดสิบแล้วกันเพื่อนนะ เรามันสายโลภใช่ไหมเรามันสายโลภเพื่อนมา lucky time ใช่ไหม lucky time คุณ จัดการ lucky time หน่อย เข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อน love นะ เข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อน แล้วจะไม่พลาดชมด้วยนะ แล้วจะไม่พลาด ช่วงเวลาดีๆด้วยนะ มาขอแมวหน่อยเพื่อน ขอแมวหน่อย ขอแมวสักห้าตัวก่อนแล้วกันเพื่อนเริ่มมา เพื่อนมาหนึ่งตัวเองมาหนึ่งตัวเอง พี่เจหายขอสักสี่ตัวเลี้ยงมา โอ้โห คูณหกอยู่อีกคูณหกอยู่อีก แมวมาสอง โอเคคูณสิบก็พอขอคำนวณจริงๆ คำนวณหนักๆคำนวณโหดๆเพื่อน คำนวณโหดๆเพื่อน ไอ้เงียบกริบ เงียบกริบ เยี่ยมมึงให้กูเจ็บคออย่างเดียวให้กูภาคเจ็บคออย่างเดียวแต่มึงก็ยังเงียบกริบเพื่อน โอ้โหเจ๊งกระบ้องบ้องแบงรอบนี้ทุกคนนะ โอเคเฮียกูเจ็บคอหมดแล้วเพื่อนพอนะเออเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แล้วกันทุกคนนะอยากให้เฮียหมีเล่นเกมของค่ายไหนแจ้งเข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะเฮียหมีจะไปจัดให้ทุกๆเกมของ เอฟ ซี นะฝากกิจกรรมนะเฮียหมีจะมีกิจกรรมแจกทุกสัปดาห์ทุกคนนะฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับนะไปขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บป๊อกเออ